ติดป้ายด้วย
เขาแย่งกันแน่เลย
หนึ่งสองสาม ทำหน้าหล่อๆสิคะ
ได้ความ มีจิตสำนึก เหมือนกับงาน101 ปีเมืองโพนทองเนี่ยในฐานะพวกผมเป็นสื่อกับคุณสุเทพเขตรับผิดชอบของอำเภอโพนทองพวกผมก็ยังทำ ทั้งโซเชียลทั้ง YouTube ออก
หลายปี ประสานกับทางชุมชนบ้างวิทยุออกบ้าง
ผมต้องอมลูกอมตลอดมันเจ็บคอ
เปิดปิดแล้วก็การออกรางวัลหวยรางวัลสลากกาชาดนะคะซึ่งรางวัลกาชาดนะคะสลากกาชาดในปีนี้ ท่านนายกเหล่ากาชาดท่านก็แจ้งว่าจำหน่ายฉบับละ100 บาท นะคะแล้วก็มีรางวัลใหญ่ รางวัลที่1ก็คือรถเก๋งโตโยต้าโคโรล่าครอสนะคะ ซึ่ง เป็นเงินจำนวน 980,000 กว่าบาทนะคะแล้วรางวัลที่2ก็คือรถกระบะโตโยต้า ค่ะ เงินรางวัลเนี่ย500,000 กว่าแล้วก็ลำดับลงมาก็คือมีรางวัลทองคำ นะคะแล้วก็มีรางวัลพัดลม ท่านว่าปีที่แล้วได้หม้อหุงข้าวไปแล้วถ้าปีนี้จะเอาหม้อหุงข้าวอีกเดี๋ยวก็จะได้บ้านหนึ่งมีหม้อเยอะๆท่านก็เลยบอกว่าเอาพัดลมไปแล้วกันปีนี้นะคะนี่คือรางวัลที่ท่านแจ้งในที่ประชุมที่ผ่านมานะคะ ในส่วนของวันที่4 ธันวาคมค่ะวันรวมน้ำใจให้กาชาด ท่านกำหนดไว้วันศุกร์ที่ 4 ธันวาคม 2563 นะคะที่สำนักงานเหล่ากาชาด เวลา 8:45 น.ค่ะนะคะท่านผู้ว่าท่านก็จะแถลง